เฮ้ยเอา
เฮ้ย
เต็มเต็ม เฮ้ยเฮ้ยเจมา
1, 2, 3, 4.
Okay.
เอาละครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่กับผม Maser นะครับผม เจ
อยู่กับ
<laughs> ก็ตอนนี้อยู่กับไก่อยู่กับพี่กิตแล้วก็เต่านะฮะเต่าฟิกเกอร์เฟนนั่นเองนะฮะหรือว่านามเก่าเขาโจ๊กเกอร์ฮิปนะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ด่านนี้มีชื่อว่า RPG vs Fast and Furious นั่นเองนะฮะจะแบ่งฝั่ง2ฝั่งฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งที่ยิง RPG อีกฝั่งหนึ่งก็ปาระเบิดนะ
เอา
เฮ้
อ้
สวัสดี
ยทีมเดิมว่ะ
าว
ทีมเดิมอย่างนี้
ทีมเดิมว่า
สบายแล้วกู
เอาคนสงสัยว่าทำไมทีมเดิมคือเมื่อกี้เราไปวอร์มกันมาแล้วรอบนึง
เฮ้ยเอาจริงนะ
เออใช่
เอาจริงนะเต่านะเอาจริงอะนะ
ไปเป็ด1,000
ไม่ตกปลานะไม่ตกปลานะ
คราวนี้
<laughs> เอาจริงอะนะ
เป็ดไป 1,100
ไม่ขับมาแล้วก็ย้อยมาไม่เอานะ
เออไม่เอานะกันไม่เอานะ
โอเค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 ไม่เอานะ
ไม่ตกปลาโอเค
ไม่ตกปลานะ
ไม่ไดนาไมต์ระเบิดบอกก็โอเคตอน
โอเคได้
จัดไปจัดไปเฮ้ย
นี้
เฮ้ยยังไงดีเนาะขึ้นทางไหนดีนะ
มาว่ะมาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ เรา
เอ้ยอุ้ยเกือบโดน
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยิงโอ้ยยิงมาจากไหนเนี่ย
นี่ไงล่ะอุ้ยโดนหัว
เฮ้ยพี่กิตอยู่ไหนวะ
เอ้ย
โดนหัว
เฮ้ย
โดนระเบิดไก่อะ
เฮ้ยตายยังเหรอเฮ้ย
ตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะได้คิวว่ะได้
เต่าตายแล้วเหรอเต่า
ตายแล้ว
คิวว่ะ เอาว่ะได้คิวว่ะ
แลกกันหนึ่งหนึ่ง
คิวว่ะ
ยังไง
เฮ้ยยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยยังไงอ่ะเฮ้ยยังไงอ่ะเฮ้ยยังไงอ่ะ
ยิงอยู่อ่ะ
ยังไง
ยังไงเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับเชียร์เชียร์
ยิงอยู่ยิงอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
โอ้ยนิดเดียวเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจังหวะจอดจังหวะจอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เอายังไง
ย
ลอดรูได้ไงวะเอ้ยเอาไอ้เหี้ยมันลอดรู
เฮ้ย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 
ได้ยิงลอดรู
เฮ้ย
นี่คนเร็วเลย เฮ้ยจังหวะนี้แล้วพี่เกศต้องได้แล้วเนี่ยเฮ้ยมาดิ
เฮ้ยโอ้ยไม่โดน
โอ้โห เรียบร้อยครับผม
โอ้ยกลางหัวเลยหลบไม่ได้ มาวะ เต๋าเราต้องเอาคืนแล้วนะเต๋านะ
เราต้องงี้สิวะ
เราต้อง เอาคืนแล้ว
ต้องเอาคืนแล้ววะต้องเอาคืนแล้ว
นะ
คิดด้วยพลังแห่งไม้พี่
เกมแรกเกือบ
เกมแรก
เอาหัวมาดูหน่อย
วอร์ม ถ้าแพ้ก็แค่วอร์ม
บอมบอม
แพ้แค่ว
แพ้ก็แค่บอก คำนี้ใช้ได้ทุกกรณีพี่กิตเอาหัวมาหน่อยพี่กิต
เฮ้ยระเบิดนี่มันมีสองแบบนี่ว่ะผมเพิ่งสังเกต
ฮะ
เอาหัวมาหน่อยจะดูด
ใช่ มี pipe bomb กับ sticky bomb อ่ะพี่
เฮ้ยไอ้ระเบิดนี่เรากดตรงไหนนะระเบิดอะเอาเต๋า
เอาหัวหน่อยพี่กิตจะดูด พี่กิตแถวแรกผมขอ
กด
เอาเวทเอาเดี๋ยวมันเกิดใหม่เดี๋ยวมันเกิดใหม่
ปาแล้วกดคลิกซ้าย
ใช่เหรอ
ใช่เปล่าไม่รู้
เดี๋ยว test ก่อน test ก่อน
ลองดิ
test ก่อน
อ่ะ test ก่อน
เฮ้ยมี test ก็มี test ว่ะ
อ๋อ G G ตัว G ตัว G
เราจีนะ
ต้องมี test ว่ะยังไงอะ
อ๋อ
อ๋อ โอเค
โอ้
เฮ้ย
เอาว่ะ
ย
โอ้ย เดียวเฮ้ยโยน
นี่ไงนี่ไงไก่อะไรไก่โอ้ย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 
เอ้าเฮ้ยโอ้ยมีการยิงทะลุซอก
โอ้ย
เอายิงลอดรูไปโดนเฉยเลยชิบ
ตายเหรอ
เอ้า
หาย
ยังไงอะเต่าตายแล้วเหรอ
ยิงลอดรูไปโดน
ตายแล้ว
เฮ้ยนั่นแหละเอา
พี่กิตยิงทะลุซอกออกมา
พี่กิตแม่งจะ
เฮ้ยมันยิง
ไอ
ปืนพก
รอดได้
เรากำลังอยู่ข้างนอก
ยิง
เฮ้ยมันยิงรอดได้อยู่มันยิงรอดได้
ทำไมไม่เหมือนตอนวอร์มวะแฟน
ตอนวอร์มอ่ะเขายังไม่ปล่อยของกันไก่
เฮ้ย
อ๋อ อ่อยเหยื่อเนี่ย
มี
มี
อ่อยเหยื่อ
การทำให้ตายใจ
ดีเราต้องเก็บเอาไว้ก่อนเด้ใช่ถูกต้อง
ไอ้จริงๆผมรู้ไงว่าแบบผมจะชนะเมื่อไหร่ก็ได้เลยให้ไปก่อน
ไอ้เหี้ยแก
เอ้ยเอาอะ
เราโดนบัฟว่ะ
ตอนนี้สกอร์ 1-1 ครับผม
1-1ครับผมใครถึง4รอบก่อนชนะนะฮะ
สกอร์นี่น้อยน้อย skill ปากนี่เยอะ
เขาเรียกว่าเก่งไม่มาก skill ปาก up เต็ม
เขาเล็งรออย่างนี้กูเปลี่ยนคันก่อนพี่กิตอย่าเพิ่งพี่กิต
เอาไปแล้วไปแล้ว
เฮ้
หาย
ย เฮ้
อุ้ย
ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาว่ะอะไรอะ
อุ้ย โอ้ยโดนอีกแล้ว
แลกกันไปแลกกันไป
กูตาย
อ้าวโดนเฉยแล้วเอ้า
เอาได้เฉยว่ะ
มาเว้ยมาเว้ยได้เวลาไปเอาสกอร์คืน
มา ได้เวลา
ได้เวลาได้เวลา This is a just time bitch
จัดแต่เบ๊ะ
เราต้องได้มีการยิงดักว่ะมีการยิงดักอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยยิงดักก่อนดิ
เอ้ยยิงดักอ่ะ
เอ้ยยังไงยังไง
เอ้ยยิงดักอ่ะเราต้องขับเอาเชิงก่อนเอาเชิงก่อน
เอ้ยเชิญก่อน
เอ้ ยเอาเชิง
เฮ้ยมันล่อว่ะมันล่อว่ะ
เอาเชิงเอาเชิง
เลย เอาพกยิงแม่งเลย
เฮ้ยเอาเต็มเต็มเฮ้ย
เฮ้ ย
เฮ้ยไอ้จานเจ๊มา
เอ้ ยเฮ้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 ย
กูตายได้ไงวะ
เฮ้ย
เอาไงโอ้ชนะ
ชนะปะวะเฮ้ย
เฮ้ย
ปัญหาคือกูตายได้ไง
ชนะได้ไงอาจารย์เจ
ชนะ
เอ้ยคิดว่าฆ่าตัวตายแต่ปัญ
ระเบิดก่อนเสี้ยววิไง ระเบิดก่อนเสี้ยววิไงเมื่อกี้
หาคือ
ไก่ระเบิดโดนตัวเองตายเหรอ
ผมยิง RPG แต่ตัวเองได้ไงแล้วที่สำคัญคือผมยิงรถ
ไม่ ไก่ไปยิงโดนระเบิดที่มันลอยกลางอากาศพอดีเปล่า
อ๋อผมแม่นขนาดนั้นสินะ
เออไก่แม่นไง
เดี๋ยวไปดูภาพช้ากัน
อันนั้นก็แม่นเกิน
ตอนนี้ 2-2ใช่ไหมครับ
เฮ้ยแต่มันเหมือนจะโดนรถแล้วมันก็ระเบิดอะงงหรือว่า
2-2ใช่ 2-2
RPG มันโดน C4 ที่กดมาล่วงหน้าแล้วแล้วมันก็ระเบิดพร้อมกับ C4 ไป
ไม่รู้ว่ะ
อย่างนั้นผมว่า
ทีมนั้นเขาเริ่มเอาจริงแล้วว่ะเต่าทางนี้เต่าทางนี้เต่า
แล้วแต่
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
โอเค โอเค
มาว่ะ
พี่เกต
มาชัวร์ว่ะ
เรามันเป็นคู่เลยพี่เกต
มาชัวร์ว่ะ
ฮะ
เอาเดี๋ยวเอ้า
ยิงขู่ยิงขู่ยิงขู่
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยิงขู่ยิงดักไป
เฮ้ยยัง
เอ้ย
เลย
ไงยิงขู่อะ
พี่เกตอย่าเพิ่งรีบพี่เกต
ยิงดักไปเลยยิงดักไปเลย
ดักแง้มมันใกล้ไปใจเย็น
เน่ อะไรล่ะอะไรล่ะ
เฮ้ ย
เอ้ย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 ดิฟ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 โชว์ดิฟโชว์
เฮ้ย
ดิฟโชว์นะดิฟโชว์นะ
เอ้ย
เอ้
ดิฟโชว์แล้ว
ยเอ้ยเอ้ยมันขับล่อเอ้ยมันโยนมันหยอดเข้ามา
โอ
อุ้ย
เฮ้ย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 
้
เฮ้
เฮ้ย
เอ้ยไม่โดนได้ไงวะ
ย
ระวังหัวระวังหัวเต๋า
ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ย
เอาชิบหายโดนกด G ไปกด F ไอ้เหี้ยโดนจากรถ
เฮ้ยเฮ้ย
ลงรถเลยลงรถ
ไอ้เหี้ย หน้านี่ยู่เลย
ยังเอ้ย
เฮ้ย
โดน
เฮ้ย
โคตรแม่น เย็ดแค่โคตรแม่นว่ะของจริงว่ะ
เฮ้ย ไม่ได้นะอย่างเงี้ยผิดกฎนะเนี่ยโอ
เฮ้ยของจริง้ว่ะ
อะไรนี่
เฮ้ย
ผิดกฎนะเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ผ่านไม่ผ่านแย่มากแย่มาก
ไอ้ ตั้งไหนต้องยิงโถ
เอาว่ะ
ผิดกฎไอ้สัส
เอ้ยไม่เกี่ยวกัน
ยิงแบบออกมาข้างนอกไง
ไอ้ยิงออกมาต้องหอกไร
ไก่ไม่เอาไก่ไม่เอาดิไม่เอาไม่เอา
โอ้ยไม่ยิงออกมานอกดีไง
เฮ้ยไม่ใช่เขาห้ามปาระเบิดหยอดเข้าไป
อ๋อห้ามหยอดอย่างเดียวใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
แค่หยอดได้นะ
อ๋อถ้าห้ามหยอดอย่างเดียวเสร็จกู
โอเค
เสร็จกู
<laughs> ได้นะ
รอคำนี้มานาน
เอาเด้เอาเด้
โอเค
นอก
ได้ไหม
กฎเกณฑ์นี่ถนัดจริงนัก
นอกเกมแล้วป่ะนอกเกมแล้วป่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเลยเนี่ยจังหวะนี้บวกเลยนะ
เอาเลยนะ
เนี่ยขึ้นเลยนะจังหวะนี้ขึ้นเลยนะขึ้นเลยนะทะยานเฟ้อทะยานเฟ้อ อันน่า
พยาน
เอ้ยทะยานเฟ้อ
ทะยานฟ้า เอ้ยเดี๋ยวลดความลดความ
ติดหัว
เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ยเต่าฆ่าได้ป่ะ
เกือบ
เอาได้เลย
เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ
ไก่สู้เฮ้ยเฮ้ยหลุดเข้ามาหลุดเข้ามาอุ้ยไม่ถึงว่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ใช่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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยเต่าเต่าเต่าระวังเต่า
เฮ้ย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 เกือบ
ดูคนอื่นไม่ได้เลย
โดน
โอ้ย
เอ้ยเต็มเต็มครับ
เอาว่ะ
เฮ้ยเต่าหนึ่งหนึ่งว่ะ
สปอร์ต Gamer
เอาว่ะเอาว่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยยังไงอะ
ยังไงอ่ะยังไงเนี่ยวู้ฮู้อันดอเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงอะคุณ
อ๋อล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีขึ้นแนวเฉียงว่ะมีขึ้นแนวเฉียงว่ะ
สเต็ปสเต็ปสเต็ป
สเต็ปว่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วนะเนี่ยเอาว่ะว้าวน่ามี
โอ้ยมีแนวเฉียง
<laughs>
โอ้เรียบร้อย
เรียบร้อย
เฉียง
เสียง
เฉียง
หาตอนเฉียงแล้วมองเห็นป่ะนะ
ฉี่เฉียงเฉียงว่ะอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
โอเคครับผม
มาหรือยังครับเล็งรอแล้วครับ
มาแล้วครับ
ครับผม
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้
อุ้ย
ยไงไง
เฮ้ย
เต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ ย
เกือบ
เฮ้ยไม่โดนเหรอเมื่อกี้ไม่โดนเหรอ เฮ้ยเหมือนจะโดน
เฮ้ยแต่เหมือนมันดังตุ้มเนาะ
เออเหมือนจะโดนเหรอเมื่อกี้
เหมือนมันระเบิดอ่ะเฮ้ยไอ้ไก่
อะไรกาย
อย่ายิงล้อผมล้อผมมันแพงอย่า
อะไรกายอะไร
ล้อหนูมันแพงน่ะ
รออยู่ไก่รออยู่
เฉียงเฉียงดิเฮ้ยเออเออเออ
เอ้ย
เฮ้ยใจจังหวะมันล้ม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 เร็ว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 
เอ้ยจะว่าล้ม เฮ้ย เดิน
อีกนิดเดียวไอ้สัสโอ้
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงติดกล่องว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
ยล้อ
เฮ้ย
ตามมาถึงนี่ระเบิดต่าง
มองมองมองแอบมอง
ได้มอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
เฉียง
เฮ้
ยังไงโอ้ย
ครับผมเฉียงเลย
อุ้ย เอาเอ้ยล้ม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 
ไม่
ยเฮ้ยยิงยิงยิง
ไม่กล้าเสี่ยงเลยลงชิงเฉียงอย่างนี้แล้วชอบค้างอ่ะ
เฮ้ยชนะว่ะ
เอาแพ้
โอ้
ยังไงอะ เขาไม่ปล่อยของกันเฉยๆเท่านั้นเอง
อะไรวะ
อันดออันดอ
เออได้
โอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่ใน map ที่ 2 กันแล้วสำหรับ map นี้มีชื่อว่า Mario vs RPG
เย้
Mario
เย้
อาจจะงงว่า Mario คืออะไรไปเราไปดูกันดีกว่า
ตื่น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 
ไปหม่งกล่องกันไปหม่งกล่อง
เออแล้วมีคนมงกล่องแล้วมีคนยิง RPG ใช่ไหม
ใช่
เรามีกฎว่าไงครับ
เรามีกฎว่าจังหวะที่พุ่งขึ้นมาเนี่ยจังหวะลอยอ่ะเราจะไม่ยิงนะฮะไอ้ทีมเดิมอีกแล้วอ่ะไม่เป็นไรเต๋า
พี่ไม่ตั้งค่าไง
เอาไม่ไก่ทำไมใส่หมวกกันน็อกมาวะ
อ้าวเมื่อกี้ผมขับรถมาพี่เมื่อกี้ผมขับรถมาไม่ผมขับรถมาผมลืมถอด
โกง โกง เอ้ย
แล้ว
เอาอ่ะ RPG ก่อนว่ะกดว่าตอนจังหวะ
เฮ้ยเอา
ถ้ามีจังหวะลอย
ลอยอ่ะ เราจะไม่ยิงไว้แต่เราจะยิงตอนอยู่ข้างล่าง
เอ้ยทำไมรถมัน
โอเคเฮ้ย
นูบอย่างเงี้ย
เฮ้ย
มันไม่มีกั้นด้วยอะ
รถ
เออทำไมรถมันนูบอย่างเงี้ย
มันก็ต้องนูบดิไม่งั้นมันจะโกงไปเปล่า
เออแล้วดูดิโหอะไรเนี่ย
ไปเล ยไปเลยไปไปเลยไปเลยไป
ขึ้นได้เปล่า
ยังไม่กล้าขึ้นเลยไม่กล้าขึ้น
เลย ไปเลย
ขอโทษ
เฮ้ยหลังหลังเฮ้ย
เฮ้ยพี่เจ
พี่กิตมาตุยหลังตอนไหนวะ
อยู่คนละปากไก่ไก่
โอ้ไม่เกิดคนละฝั่งกันไม่มันเป็น RPG ล็อกเป้านะบอกไว้ก่อนนะ RPG ล็อกเป้านะ เอ้ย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 เอ้
เฮ้ยฟัก เฮ้ยหนีดิครับรออะไร
ย เฮ้ยเต่าเต่าหลังหลังหลังเต่าหลัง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 
ไอ้โอ้ย
หลังเต่าหลังหลังหลัง จัดไปตอนจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
ไม่ได้ไม่
เฮ้ย
ไม่ได้ตามกดไม่
ได้โอ้
เฮ้ยยิงซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำดิฟอะไปเอารถแรงๆว่ะ
ได้ น้องดิฟ โอ้ยชนชิบหาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไป
ตูมเอ้ยไม่เอ้า
เอาเฮ้ย ไม่เป็นไรวะเฮ้ยไม่เป็นไรวะ
เฮ้ย อะไรอะ
ว่า
อะไร
ตามอ่ะ
ไม่ตาย
What the fuck
ไก่ไม่ตายเหรอ
เฮ้ย
ไม่ตายพี่จตุคาม
พี่จอพี่ไก่ระเบิดไปแล้วอะ
เออ
เฮ้ย
พี่
เฮ้ย
เอ
มันจตุ
เห้มา
ย
โอ้ย
แถบเหมาแถบ
ยิงซ้ำยิงซ้ำเต๋ายิงซ้ำ เอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยล็อกล็อก
เรียบร้อยเรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อย
ย
โอ้ยชิวมาปักเกอร์
ชิวชิว
เฮ้ยไม่เป็นไรวะ
ยิงไปแล้วครับผมอุ้ยล็อกหลบ
เออ
เออจังหวะนี้
เอาว่ะผมมากันแต่ตุคามมาบอกเลย
เฮ้ย
เฮ้ยหลบเฮ้ยยิงซ้ำเต๋ายิงซ้ำ
เฮ้ย
ได้ไงวะเฮ้ย
เต๋า
เฮ้ยไก่
นี่คือทำอะไรวะ
เฮ้ยเต่า
อะไร
ปีนได้ต้องปีนได้ปีนกล่อง
ยิงซ้ำ ยิงซ้ำเต่า ยิง
มันเป็นได้เหรอ
เอ้ยไม่โดน
เฮ้ยไม่ตายเหรอเฮ้ยถามจริง
เฮ้ย หัวคนทันก็โอ้ยเชี่ย
ตาย เฮ้ยแต่เหมือนรถมันถึกมากเลยนะ
เออเฮ้ยเอาว่ะอุ้ยอุ้ย
เอาว่ะ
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 ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเฮ้ย
เอาว่ะ
บินดิ
เฮ้ยยิงซ้ำเต่ายิงซ้ำยิงซ้ำ
เอ้ ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้
เฮ้ยไม่เป็นไรวะไม่เป็นไรไม่
ยกลางอากาศ
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไร
ไม่
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เป็นไรเหรอ
ว่ะ
นี่ไงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
รู้สึกว่ากลางอากาศรถจะไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยกลางอากาศเราไม่เป็นไรว่ะเอ้ยงั้นยิงได้จัดไปจตุคามรามเมพมา
เออว่ะกาอากาศเราไม่เป็นไรว่ะ เออเมฟขิงเมฟถอย
ลาบามีบ
รามเมพ
ว่าไป
หมอยเทพ
มีปืนด้วยเหรอพี่
หัวทำไมเรา
โอ้มาแล้วก็ผมโอ้
อยู่
อ๋อพี่เจ
โอ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน
พี่น้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอาเชี่ยตัวเองไอ้สัตว์
เอา
ตัวเองครับ
พี่เกดเอ้ย
อีวา Gamer
เวรแล้วชิบหาย
ใส่เลย
อีวา Gamer ยิงตัวเองอ่ะเออเฮ้ย
แม่งโกโดนยิงตัวเอง
เอ้าโดนพี่เจด้วย
เยอะจังหวะเลี้ยว
เอาว่ะเอาว่ะไงไง
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยถึกว่ะ
อ้าว เฮ้ย อู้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 
เฮ้ยเฮ้ย
ถึงเหรอถึงเหรอถึง
อู้
เฮ้ยถึกว่ะ
เหรอถึงเหรอ
เฮ้ยเอาว่ะ
รู้เรื่องวะ
เอาเรื่องว่ะเฮ้ยเฮ้ยนอนอ
โอ้ย แต่มันไม่ถึงว่ะ
โอ้
พี่พักพี่พักพี่พัก
มันเลี้ยว
ไก่ซ้ำไก่ขลังซ้ำ
มันเลี้ยวเยอะไม่ได้ว่ะ
กำลังอยู่กำลังอยู่
มันเลี้ยวเยอะไม่ได้ว่ะเฮ้ยอุ้ยอุ้
กับ โอ้
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเอา
ย
ย
เว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เอาเรื่อง
ยังไงอะเต๋า
เอา
ขอแรงๆเต๋าขอแรงๆรอบนี้ขอแรงๆอันนี้มีไปอ้อมว่ะ
เอาเว้ย
โอ้ยถึงก็อ้อ
มีไปอ้อมมาจังหวะหนึ่งยังไงเดีย
มต้นโพต้นหนึ่งครับ มาแล
อ๋อต้น้โพต้นป่
ว
มาโอ
า
้
เฮ้ยชิบหาย
โอ
เอาว่ะสวยว่ะเฮ้
แล้ว
้
ย
อุ้ยกล่อง
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยสองบล็อก
เยี่ยวไก่ซ้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
เออว้าว
จังหวะนี้ชิบหายแล้ว เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยยังไงดีอะ
ไอ้โง่ ไอ้
เหมือนอยู่ในหนังแอคชั่น
เฮ้ย
โอ้
อุ้ย
ย
โอ้ โอ้ย
เหมือนอยู่ในหนังแอคชั่นเลยอ่ะ
โอ้ยยิงรัวว่ะยิงรัวว่ะจังหวะนี้เริ่มโลกแล้วครับจังหวะ
เฮ้ย
เอาเต็มเต็มครับผม
เฮ้ย
โอ้ action action
เหม่อเหม่อว่ะเหม่อเหม่อว่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรล่ะอะไรล่ะ อะไรล่ะ
วู้
อะไรล่ะ อะไรล่ะ
ตะกิดลอย
โอ้
เมาแกบเมาแกบ
อะไรเราเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะพี่กิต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 วู้ฮู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน
ไอ้เหี้ย
้
เอ้ย
รถมันหงายท้องอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
ตัว
เอา
มันเป็นตก
ควิกเพย์
ทำไมมันตกโง่
Quick play
ไอ้เหี้ยมันล้มมันหงายท้องอ่ะ
quick play quick play
เฮ้ยเราต้องไวบ้างเนี่ย
เกมไวเกมไว
เรามีรอบแก้ตัวแล้วพี่กิต
ตกตายใช่ไหมเกมไว
ตกตกใจ
ตกเหวแม่งเลย
โอเค
เกมไวเกมไวตกตาย
มา ได้เวลาเอาคืนครับผมจังหวะนี้ครับผม
จานเจ ลุย
พร้อมยังเต่าพร้อมยัง
เฮ้ยนี่ไงเกมไปพี่กิต
เอาไก่ไก่ไอ้ไก่
พร้อมแล้ว
เอาไก่อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมาแล้ว
ต้องเห็น ตัวละครแม่งเดินจงกรมแล้วก็เลยขอบตาย
โอ
อุ้ยอุ้ยเอา
้
ไอ้โดน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรถชนซ้ำ
ชนซ้ำ
ไอ้เหี้ยรถมันชนซ้ำตาย
เรียบร้อยป่ะ GG ป่ะ
ตอนกล่องเลือดลงไปไม่ตายรถชนซ้ำตาย
เขาเรียกว่าอัดแบบก๊อปปี้พี่อัดแบบก๊อปปี้
ไอ้เหี้ย
ว่ามีภาพช้าด้วยเดี๋ยวเอาลงเฟซไป
ไอ้เหี้ย
ตาดูดิ
โอ้
เอาว่ะ
กามค้างเหรอ
โอ้ย
สวยว่ะ
โอ้
โอเคครับผม
คอพัง
ส่วนคลิปนี้เนี่ยก็คงต้องลาคุณผู้ชมเพียงนี้ก่อนนะฮะถ้าเกิดชอบผลงานของพวกเราเนี่ยอย่าลืมตามไปกด Subscribe ที่ Channel ของทุกๆคนด้วยนะครับผม
ครับผม
โอเคครับส่วนคลิปนี้
ครับผม
บ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับ
โอเคครับผม ตายได้ไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมีกดกระดิ่งด้วย